ห้ามนำคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมาชำระสินค้าและก็บริการนะครับดราม่าร้อนๆวงคริปโตมาแล้วนะครับหลังจาก3ทหารเสือคลังธนาคารแห่งประเทศไทยและก.ล.ต.เนี่ยนะจับมือผนึกกำลังกันร่างกฎเกณฑ์ควบคุมข้อบังคับเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีออกมานะครับทำให้เกิดดราม่าเกิดหลายเสียงถกเถียงกันอย่างกว้างขวางเลยเป็นยังไงเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมมาคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับในคลิปนี้จะนำเสนอคอนเทนต์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมของ regulator นะครับเอาจริงๆก่อนหน้านี้นะครับทิศทางของคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็ดูมีการถกเถียงกันเยอะในมุมมองของคนที่ควบคุมกฎนะครับธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย Bank of Thailand ก็ออกมาย้ำตลอดเวลาว่าไม่สนับสนุนนะครับคริปโตเคอเรนซีในการชำระเงินนะครับแล้วก็บอกว่านี่คือสากลในประเทศไหนเขาก็ไม่ได้สนับสนุนกันอะไรอย่างนั้นครับเพราะซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีบรรดาธุรกิจหรือร้านค้าต่างๆเนาะที่จะเริ่มเอาคริปโตเคอเรนซีเนี่ยในการโปรโมทประโคมว่าเอาคริปโตมาซื้อสินค้าและบริการได้เนี่ยนะครับทำให้ทางแบงก์ชาติเนี่ยต้องวิ่งโร่ออกมาปรามกันด่วนเลยครับซึ่งช่วงหลังๆมาเนี่ยวงการคริปโตเคอเรนซีและก็บรรดาผู้คุมกฎเนี่ยก็ถือว่าร้อนเป็นไฟนะกำลังหาข้อตกลงมีการ hearing รับฟังจากประชาชนต่างๆนานามากมายนะครับซึ่งปีที่แล้วเนี่ยทางแบงก์ชาติท่านก็ได้แย้มว่าเดี๋ยวปีนี้นั่นคือวันปีนี้วันนี้เนี่ยนะก็จะมีการออกความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเกี่ยวกับการควบคุมคริปโตเคอเรนซีครับและวันนี้เองก็เป็นวันหนึ่งที่เริ่มมีสัญญาณออกมาจากทางแบงก์ชาติทางคลังและก็ทางก.ล.ต.แล้วนะครับก็เรียกว่าเป็น3ทหารเสือผู้ควบคุมกฎนะฮะคลังนี่ก็แหละการเก็บเงินถูกไหมครับดูแลเรื่องของเงินนะครับแบงก์ชาติก็ควบคุมเงินนะครับแล้วก็ก.ล.ต.ก็ควบคุมนักลงทุนดูแลนักลงทุนนะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับมีการเปิด hearing นะครับมีมาตรการในการควบคุมผู้ประกอบการ5ประเภทชี้ไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะฮะระวังเลยนะระวังโทษปรับถึง 300,000 บาทเลยนะครับก็แปลว่าเฮ้ยถ้าคุณดื้อดึงจะชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมีโทษปรับเลยนะฮะแต่ว่าให้มีอะไรบางอย่างคือเล็งพิจารณา stablecoin ในการชำระบริการด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง6ข้อว่ามีอะไรบ้างอย่างเร็วๆและกันนะครับข้อ1เนี่ยนะฮะไม่โฆษณาชวนเชื่อหรือแสดงตนว่าพร้อมให้บริการร้านค้าเพื่อให้ร้านค้าสามารถรับชำระด้วย digital asset ได้นะครับ2ครับไม่จัดทำระบบหรือเครื่องมือในการอำนวยความสะดวกใดๆให้กับร้านค้าที่การชำระเงินด้วย digital asset ครับ3นะครับไม่ให้บริการเปิดกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะฮะหรือว่า wallet นะแก่ร้านค้าเพื่อรับชำระเงินด้วยคริปโตเคอเรนซีหรือ digital asset ด้วยครับ4ครับในกรณีที่ผู้ซื้อขายทำการขาย digital asset เนี่ยเพื่อรับเป็นเงินบาทผู้ประกอบการจะต้องโอนเงินบาทเข้าบัญชีผู้ซื้อขายเท่านั้น5ไม่ให้มีบริการมีลักษณะเกี่ยวกับการโอน digital asset เนี่ยนะครับจากบัญชีผู้ซื้อขายไปยังบัญชีของรายอื่นบุคคลอื่นเพื่อวัตถุประสงค์ในการชำระสินค้าและบริการนะครับและข้อ6ครับไม่ดำเนินการในลักษณะอื่นนอกเหนือจาก 1-5 ที่เป็นการสนับสนุนหรือส่งเสริมให้เกิดนำ Digital Asset มาใช้ในการชำระสินค้าและบริการนะครับและทางนี้เนี่ยหากพบผู้ซื้อขายนำบัญชี Digital Asset ไปใช้ในการชำระสินค้าและบริการ ผู้ประกอบการจะต้องแจ้งเตือนและพิจารณาการดำเนินการกับผู้ซื้อขาย Digital Asset ที่ไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการให้บริการนะครับ เช่นยกเลิกการซื้อขายจนเสร็จหรือระงับบัญชีเลยครับ ซึ่งใจความโดยคร่าวๆเนี่ยนะครับนั่นก็คือการไม่ให้ชำระสินค้าและบริการด้วยคริปโตเคอเรนซีนะครับ รวมถึงไม่โปรโมทไม่ประโคมว่าฉันรับคริปโตเคอเรนซีนะ หรือแม้กระทั่งไม่มีการให้บริการเกี่ยวกับสร้าง wallet อำนวยความสะดวกต่างๆเกี่ยวกับการ payment คริปโตเนี่ยถือว่าไม่อนุญาตเลยครับ แต่มีกรณีข้อ 4 ที่น่าสนใจนิดนึงนะครับก็คือที่บอกว่าในกรณีที่ผู้ขายทำการขาย digital asset ก่อน เพื่อรับเป็นเงินบาท แล้วก็ผู้ประกอบการต้องโอนเงินบาทเข้าสู่บัญชีผู้ซื้อขายเท่านั้นเนี่ยอารมณ์ประมาณว่ามันจะมีบริการหนึ่งแล้วกันเนาะอย่างเช่นทาง Bitkub อะไรเงี้ยที่เขาต้องขายทรัพย์สินก่อนนะครับพอแปลงเป็นเงินบาทปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอาเงินบาทเนี้ยเฮ้ยไปซื้อขายสินค้าบริการได้อันนี้แปลว่ามันมีบางอย่างที่มีข้อยกเว้นนะครับซึ่งถามว่าใช้การด้วยคริปโตไหมเอาจริงคือก็ไม่ใช่นะเพราะเป็นเงินบาทแต่ว่าเอาคริปโตมาแลกก่อนนะครับมีสภาพคล่องมาพอแล้วก็จ่ายนั้น อันนี้ถือว่าเปิดกว้างครับแต่ตอนนี้เนี่ยร่างกฎเกณฑ์ดังกล่าวเนี่ยอยู่ในช่วงการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะเป็นการ hearing นะยังไม่ได้ฟันลงมานะครับแต่ว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีการแบบรับ feedback จากประชาชนว่ามันเป็นยังไงโอเคไหมนะฮะอีกทั้งยังแจ้งอีกว่าตอนนี้เนี่ยหลักเกณฑ์ของไทยเนี่ยเป็นตามสากลนะครับถ้าดูในประเทศหลายประเทศเนี่ยก็มีบางประเทศที่แบบ friendly เลยเช่นเอลซัลวาดอร์หรือทาง US เนี่ยนะครับสามารถใช้ stable coin นะหรือยอมรับให้เกิดการชำระเงินในสินค้าบริการและก็การลงทุนนะครับแต่บางประเทศที่แบบว่าไม่ให้เลยอย่างจีนเนี่ยก็ไม่เอาเลยก็มีนะครับซึ่งไทยเองเนี่ยอยู่กลางๆนะอยู่กลางๆก็พอมีการเปิดกว้างบ้างนะครับแต่จริงๆก็ยังดูมีความหวังอยู่บ้างนะครับหลังจากที่ท่านเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ปิดกั้นซะอย่างเดียวนะจะมีพิจารณาเรื่องของ stable coin ในการชำระสินค้าแล้วก็บริการด้วยนะครับถ้าหากมองอีกนัยหนึ่งเนี่ยเรื่องคริปโตเคอเรนซีเนี่ยนะครับหรือที่แบบมีหลากหลายเหรียญมากเลยเนี่ยมันจะมีความผันผวนนะพอใช้เงินที่ไม่ดีเนี่ยนะครับแบบว่าไม่ได้ปลอดภัยระบบไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ระบบการซื้อขายเนี่ยมันเละเทะเศรษฐกิจมันไปต่อไม่ได้ด้วยนะครับและพอถ้ามาใช้เงินบาทไม่ใช่เงินดิจิตอลเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการที่ควบคุมนะเรื่องของความเสี่ยงปริมาณเงินต่างๆนโยบายการเงินเนี่ยมันก็ควบคุมเนี่ยค่อนข้างยากด้วยครับแต่ว่าในมุมของ stablecoin เนี่ยค่อนข้างที่จะต่างกันนะครับหลายๆประเทศเนี่ยก็เริ่มที่จะดูเปิดกว้าง stablecoin มากขึ้นด้วยนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นของสหรัฐอเมริกานะที่นายเจอโรมพาวเวลเนี่ยก็บอกว่า CBDC แล้วก็ stablecoin เนี่ยให้มันสามารถอยู่ร่วมหรือไปด้วยกันได้นะครับและในอเมริกาเนี่ยก็มีการ regulate นะครับหรือว่าการควบคุมกำกับดูแล stablecoin อย่างค่อนข้างชัดเจนเลยมีการตรวจสอบนะฮะบริษัทดังๆที่ออก stablecoin ก็ได้แก่พวก Circle ครับหรือ USDC นั่นเองนะฮะซึ่งในมุมของผู้ให้บริการเกี่ยวกับการ payment เนี่ยนะครับ Pay Solution ของพี่ป้อมภาวุธเนี่ยนะก็มีการบริการชำระด้วยคริปโตด้วยถูกไหมฮะแต่ว่าพี่ป้อมเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ crypto payment ของเขาเนี่ยมันไม่ใช่จ่ายเป็นคริปโตนะมัน แต่มาแลกเปลี่ยนกันก่อนนะครับเป็นเงินสกุลที่เป็น stable coin ดังนั้นเนี่ยถ้าหากมองในมุมที่บอกว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยเปิดกว้างนะหรือมีการพิจารณาหรือผ่อนปลนเรื่องของ stable coin ในการชำระได้เนี่ยนะครับเฮ้ยแบบนี้มันก็ได้เหมือนกันนะครับหากให้มองจริงๆเหมือนทางก่อนหน้านี้เนี่ยที่เขาบอกว่ามีเงินดิจิตอลถูกไหมฮะแล้วก็มาแลกเป็นเงินบาทก่อนผ่าน exchange ต่างๆแล้วก็เอาเงินบาทนั้นมาให้กับผู้ขายสินค้าบริการอะไรพวกนี้แปลว่าเฮ้ยจริงแล้วในมุมของการซื้อขายเนี่ยเขารับเป็นเงินบาทปกตินั่นแหละแต่แค่บอกว่ามีการวิธีตรงกลางบางอย่างที่ทำให้คริปโตเนี่ยแปลงเป็นเงินก่อนด้วยสภาพคล่องเพราะมันก็มีค่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับนั้นคนที่เป็นแม่ค้าเนี่ยก็ไม่ได้รับความเสี่ยงเรื่องความผันผวนเรื่องคริปโตเคอเรนซีเลยอย่างรับเงินที่ตัวเองมั่นใจเป็นเงิน stable coin หรือเป็นเงินบาทดิจิตอลในอนาคตก็เป็นไปได้เลยครับและถ้าซึ่งถ้าแบบนี้เนี่ยทำได้เนี่ยมันก็ดูเปิดกว้างเหมือนกันนะมันก็ดูไม่ได้ปิดกั้นอะไรขนาดนั้นครับในฝั่งของกฎการควบคุมเนี่ยผมว่าโอเคนะมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าในฝั่งของภาษีเนี่ยค่อนข้างน่ากังวลเหมือนกันนะฮะล่าสุดนะครับท่านอาคมนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับก็คือขุนคลังของประเทศไทยเรานี่เองนะก็บอกว่าเฮ้ยไม่เลื่อนเก็บภาษีคริปโตนะครับพร้อมเดินหน้าเก็บภาษีหุ้นด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีดราม่ากับภาษีนะเรื่องของการ hearing ว่าภาษีคริปโตจะประมาณไหนนะครับคนก็แหมมีการคอมเมนต์กันไปเยอะแล้วก็นะฮะยังดำเนินหน้าเก็บภาษีคริปโตไม่เลื่อนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้สมาคมทรัพย์สินดิจิทัลไทยนะครับก็ยังชงคลังนะให้เว้นเก็บภาษีคริปโตต่อสัก 3-5 ปีนะเพราะว่าแหมมันจะกระทบเร็วเกินนะครับก็ขอปรับตัวหน่อยมีค่าวงค่าแวตแล้วก็อาจจะการต่อรองนะเพื่อให้รัฐกับประชาชนเนี่ยไปต่อด้วยกันได้นะครับก็นะสู้ๆเขานะครับสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะครับฝากนายกด้วยนะครับท่านนายกพี่บิดนะฮะคุณได้เหนื่อยอีกหลายงานอีกแล้วนะครับชาบูชาบูด้วยนะครับโอเคมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้ความรู้อะไรบ้างนะครับคลิปนี้เนี่ยพูดถึงการร่างกฎเกณฑ์อันใหม่นะครับที่อยู่ช่วงของ hearing นะการรับฟังนะครับจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก.ล.ต.แล้วก็คลังนั่นเองนะครับที่จะควบคุมไม่ให้ชำระคริปโตเคอเรนซีเนี่ยกับสินค้าก็มีการอื่นๆนะครับแต่ก็มีการเปิดช่องทางด้วยว่าเฮ้ยจริงถ้าแปลงเป็นเงินบาทไทยก่อนเนี่ยก็ถือว่าโอเคเหมือนกันนะครับแล้วก็ยิ้มแย้มว่า stablecoin เองก็ดูเหมือนจะได้เหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยมันเป็นการให้เห็นภาพคร่าวๆก่อนนะครับซึ่งหากเป็นท่านี้จริงๆเนี่ยครับวงการการ payment เช่นทาง Pay Solution เนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรผมก็เอาคริปโตเนี่ยแลกเป็นเงิน stable coin ก่อนไงถ้าเป็น stable coin เนี่ยเข้าล็อกเลยนะครับหรืออนาคตอาจจะมีตัวดิจิตอลไทยบาทมามันก็อาจจะทำได้เหมือนกันครับซึ่งมองในมุมของทั่วโลกเนี่ยครับบางประเทศก็ friendly เลยใช้คริปโตเคอเรนซีชำระได้เลยก็มีนะครับบางประเทศก็แบบห้ามเลยแต่ไทยเนี่ยจะไม่อยู่ที่แบบห้ามเหมือนสีแดงขนาดนั้นแบนทุกอย่างก็คงไม่นะครับแต่ว่าเฮ้ยก็การเปิดกว้างก็ควบคุมพอประมาณนะครับแล้วก็ยังสามารถชำระได้นะถ้าเป็นพวกเงินบาทที่บรรทุกแปลงแล้วหรือเป็น stable coin ก็ตามครับและสุดท้ายครับภาษีคริปโตเนี่ยยังดำเนินหน้าจะเก็บกันต่อไปนะครับไม่เลื่อนอย่างแน่นอนนะฮะก็เป็นข่าวดีไหมเพราะว่าถ้ารัฐได้ภาษีได้อะไรไปก็อาจจะทำให้เกิดการสนับสนุนเกิดการพูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็การดำเนินการร่วมงานมากขึ้นก็ได้นะครับในฝากนายกพี่บิดด้วยนะฮะขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะฮะและใครอยากฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกก็สามารถกดสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้เลยเป็นแค่เดือนละ150 บาทเท่านั้นเองขอบคุณทุกคนนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.